ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องป้าต่อยช่องมาวิน Channel นะครับผมทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ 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 สวัสดี
ครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อขอโชคลาภที่ต้นมะก่ำตาแดงนะครับซึ่งงวดที่แล้วป้าต่อยเพิ่นเห็นเลขนะครับขึ้นอยู่ต้นไม้ต้นมะก่ำนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
เห็นสามโตนะครับ เห็น เก้าห้าเจ็ด ผมก็พูดในคลิปอยู่นะว่าเจ็ดกับหนึ่งเป็นพี่น้องกัน ก็เป็นเก้าห้าเจ็ด เก้าห้าหนึ่งนะครับ
เอามี เอฟ ซี ได้หลายอยู่เดะ
ใช่ เอฟ
แม่น เอฟซีได้นำอยู่ค่ะ
ซีเป็นโทรมาหาผมผมว่าเพิ่นได้นำอยู่ครับ
เพิ่นได้นำอยู่
ได้สามโตเลยครับท่านผู้ชม
เพิ่นได้สามตัวตรงตรงเลย
ได้สามโตตรงๆเลยนะครับผมดีใจด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านที่ถูกรางวัลนะครับได้รางวัลกับต้นมะก่ำตาแดง
ค่ะ เพิ่นจำเอาโรงเรียนมาวินเนาะค่ะว่าเจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกัน
อืม ครับเพิ่นก็ได้ฝากมาทำบุญให้พ่อลุงป้อมนะครับ
แม่นค่ะ
ผมก็สิไปทำบุญแล้วก็
ใส่บาตรจ้ะ
อ่าใส่บาตร แล้วก็ทอดบังสกุลทอดบังสกุลไปให้พ่อลุงป้อมนั่นนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวงวดนี้นะครับท่านผู้ชม
หือ เก้า สิบงวดบ่หั้นเนาะ ที่เราขอมาแหม
สิบงวด
นี่งวดที่สิบเอ็ด
แม่น
แม่น ที่เข้ามาตลอด
ถูกต้องครับ งวดที่สิบเอ็ดมาตามต่ออีกนะครับท่านผู้ชมว่า
ค่ะ
พอลุงป้อมเพิ่นสิให้โชคอีกบ่นะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นได้รับ
แม่น
อ่านะครับบุญรับกุศลรับ อ่า บังสกุล
อืม
ไปหลายนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ทุกครั้งนะครับ อ่าหลังจากหวยออกหรือก่อนหวยออกผมก็จะใส่บาตรทอดบังสกุลไปให้พ่อลุงนะครับ
อืมเอฟซี ผู้เพิ่นหมานเพิ่นได้นำเพิ่นก็
ครับงวดงวดนี้เพิ่นหมานหมานเพิ่นได้เพิ่นได้น้ำลายนะครับท่านผู้ชม
แม่น เพิ่นก็ฝากมาทำบุญนำ
ก็ ดีใจน้ำครับดีใจน้ำ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อขอโชคลาภโดยการเสี่ยงทายนะครับเขย่าเซียมซี่พร้อมด้วยจุดธูป แล้วก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูที่ต้นมะกำผมจะลูบแป้งอีกนะครับ อ่า
หือ
หรือถ้าป้าต้อยเพิ่นเห็นก็ต้อง ก็ต้อง เบิ่งนำป้าต้อยนำเพราะว่าถ้าบ่เห็นก็ต้องได้ลูบแป้งเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้ว่าสิได้ลูบแป้งหรือว่าป้าต้อยเพิ่นสิเห็นก่อนเพราะงวดบางหันผมบ่ทันได้ลูบแป้งนะครับท่านผู้ชมป้าต้อยเราเห็นเลขอยู่ต้นมะกำก่อนก็เลยได้เอาเลขตัวที่ป้าต้อยเราเห็นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวงวดนี้มาเบิ่งกันไปนะครับ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวจุดธูปเทียนกราบไหว้พ่อลุงป้อมก่อนนะครับท่านผู้ชมโอ้ดีใจดีใจน้ำเพิ่นดิ
แม่นดีใจนำ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ
ที่มันได้
ขอให้เพิ่นได้โชคมันหมานทุกๆงวดเนาะค่ะ
อืมอืม
ถ้าเพิ่นได้เพิ่นก็ฝากมาทำบุญเนาะเดี๋ยวสิได้ไป
อืม
ใส่บาตรทอดบังสุกุลให้
ครับ
พ่อใหญ่ป้อมลุงป้อมปู่ป้อมกับนายต่ำเนาะที่เพิ่นอยู่ต้นมะกำตาแดงต้นมะกำตาแดงนี่เป็นหม่องอยู่หม่องกินของไอ้ต่ำบ่ชื่อว่าต้อมหรือต่ำนะ
อ่า
ต่ำต้อม
นะครับท่านผู้ชมถ้านะครับป้าต้อยเพิ่นเห็นก่อนผมก็สิบ่ได้ลูบแป้งขอนำพ่อลุงป้อมหรือนายต่อมนะครับ
แต่ว่าต้นมะกำนี่ตั้งแต่นายต่อมมีชีวิตอยู่เนาะเพิ่นก็มากินนอนอยู่นี่
แม่นเพิ่นเพิ่น
อามบา
เพิ่นเฮ็ดห้างหรือว่าเฮ็ดเฮ็ดกระท่อมน้อยอยู่เทิงต้นต้นมะกำนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวสักการะกราบไหว้บอกกล่าวสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุเด้อ
สาธุเด้อพ่อลุงป้อมเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อยคนมีเส้นได้เดินทางมาหาพ่อลุงป้อมอีกแล้วพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าฐานทุกดวงทุกวิญญาณมื้อนี้ลูกหลานได้เดินทางมาตามต่อขอโชคลาภเพราะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทิงพ่อลุงป้อมได้ให้โชคลาภซึ่งป้าต้อยได้มองเห็นอยู่ต้นมะกำตาแดงเป็นเลขเก้าห้าเจ็ดหรือเก้าห้าหนึ่งงวดนี้ลูกหลานจะมาตามต่อเพื่อได้นำโชคลาภไปฝากไปต้อน เอฟ ซี ทางบ้านทั่วโลกให้ได้โชคได้ลาภนำกันมื้อนี้ลูกหลานมาวินกับป้าต้อยกับมีความดีใจนำ เอฟ ซี ที่เพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็ได้ฝากมาทำบุญใส่บาตรทอดบังสกุลให้พ่อลุงป้อมลูกหลานก็ได้จัดให้ทำบุญใส่บาตรให้แล้วมื้อนี้ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภสามโตตรงๆคือเก่าเด้อพ่อลุงป้อมเอ้ยสาธุ
สามโตตรงๆ
ของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
แม่นค่ะ
ให้ปังๆสามโต
ตรงๆคือเก่าล่ะ
เออ
ให้มาวินเขย่าเซียมซี
อ่ะไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเขย่าเซียมซีเสี่ยงทายขอโชคลาภนำพ่อลุงป้อมนะ สาธุสามตัวตรงๆเด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาธุ
ออกมาแล้วค่ะ
หมายแรก
หมายแรกค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่แล้วท่านผู้ชม หมายแรกนะครับ
เอา
ไม้ที่สอง
หมายที่สอง
หมายเลข
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่แล้วท่านผู้ชม
อหยังคือได้
สี่สองตัวแล้วนะครับ
แสดงว่าพ่อลุงป้อมเพิ่นหยิบมาเบิ่นเบิ่น
สาธุ ไม้ที่สามหมายเลขสามครับท่านผู้ชม หมายเลขสามครับ
เป็นสี่สี่สามค่ะ
สี่สี่สามนะครับ ตามนั้นนะครับก็
เลขเซียมซีนะคะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่คือเซียมซี่ที่ขอโชคลาภเสี่ยงดวงนำพ่อลุงป้อมเป็นไห้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจังไปเบิ่งเลขธูปนำกันนะครับ แล้วก็ตามต้นมะก่ำตาแดงนะครับ ว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภตัวใดนะครับงวด
ลูบแป้งให้มาวินลูบแป้ง
สาธุงวดนี้ป้าต้อยเพิ่นบ่เห็นนะครับ
อืม
ผมก็สิลูบแป้งให้
แป้ง
อืมขอ
แต่ว่า
เลข
ถ้ารอเบิ่งดีๆเนาะค่ะ มาวินลูบแป้งเข้าสามโตเลยถ้าเบิ่งเนาะค่ะว่าลูบแป้งแล้วเพิ่นสิให้ตัวใดสิเห็นเป็นตัวใด
สามตัวตรงๆนี้พ่อลุงป้อม เห็นไป อ๋อเลขธูป เลขธูปไหม้หมดแล้วเนาะ ไหม้เบิดแล้วนะครับท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจังเบิ่งเลขธูปกัน ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม
ลูกแป้งเห็นไป
เห็นเห็นแล้วนี่ต่อยเห็นแล้ว
อ๋อแป้งคือบ่อันนี้คือบ่มีแป้ง
แต่ว่าเห็น
เห็นเป็นตัวใด
นี่ตรงมาเบิ่งทางนี้
เห็นเป็นตัวใด
เห็นปะ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง มาหนึ่ง นี่นะครับท่านผู้ชม เลขขึ้นให้เห็นแล้วนะครับแต่ป้าป้าต่อยจะเห็นเหมือนผมหรือเปล่า
ค่ะบ่บ่ซั้นก็กลับกล้องไปเบิ่งเลย
อืม
เนาะ กลับกล้องไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า มาเว้นรูปแป้งเพิ่นเห็นตัวใดแล้วก็เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปนำเนาะค่ะเลขธูปใหม่บ่ทันเบิด
ไปนะครับท่านผู้ชมผมเห็นชัดเจนมากเลยครับไป
ติชัดสามตัวเล่นบ่
แม่นเดี๋ยวเอากล่องมาเบิ่งนำกันครับไปนะครับ
ไปเนาะค่ะเบิ่งนำกัน
นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลข ที่รูปแป้งนะครับผมเห็นเป็น เจ็ดสี่เก้านะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เจ็ด สี่เก้านะครับ
สี่เก้าหรือสี่ห้าเลขเก้ากับเลขห้า
เออเลขเก้าคล้ายๆเลขห้านะครับท่านผู้ชม เป็นไปได้นะครับ เจ็ดสี่เก้า หรือเจ็ดสี่ห้านะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เอาน่ะ
ฮะ
โอ๊ยตกใจเบิด
เอ้า
เอานุ่มอามมาแต่เหิง
โอ้นุ่มอามเพิ่นมาถึง
อ๋อ
นุ่มอามเพิ่นมา มาแต่ถ่ายคลิปบ่ โอ้ยมันนำหานุ่มอามมีเฮียนแต่พ่อบ่เห็นหรอแม่เพิ่นบ่อยู่เฮียน
ไปหาไอ้เขียดมา
โอ้ไปหาบ่าวเขียดนะครับท่านผู้ชมไม่น่าผมตามหาหนุ่มอามไม่เจอผมเลยมาถ่ายคลิปกับป้าต่อยที่บ้าน นี่ครับต้นมะกำเอานะครับท่านผู้ชมก็ขอให้ โชคดีปังๆนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมนะครับท่านผู้ชมเจ็ดสี่เก้าหรือเจ็ดสี่ห้านะครับตามนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขทูปด้วยกันนะครับ นี่ครับเลขทูป เลขทูปเป็น เก้าศูนย์ศูนย์นะครับ เก้าศูนย์ศูนย์นะครับท่านผู้ชมเลขทูป เก้ากับหก ตัวเดียวกันนะครับ ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โชคดีปังๆร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับผม เลขเซียมซีเลขรูปแป้งเลขธูปก็ ท่านผู้ชมได้เห็นได้ดูแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ขอให้ โชคดีร่ำรวยกัน ทั่วหน้าเลยนะครับ อย่าให้ป้าต่อยระเบิดน้ำนะครับท่านผู้ชม เอา กล้องเขาท่านผู้ชม กล้องเขานี่อุ้ยเลขเขาแท้แน่นอนเลยนี่เพิ่นเปิดกล้องเขาอาซาวาหอยอยู่นี่ครับต้นมะก่ำตาแดงครับท่านผู้ชม เขาแท้ครับท่านผู้ชม ต้นมะก่ำตาแดงนี่ กล้องเขามาหอยอยู่นี่ครับ เลขเขาแท้ปังแท้ครับงวดนี้ อย่าลืมนะครับงวดนี้วันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอให้โชคดีร่ำรวยปังๆกันทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้แล้วก็จะได้กราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และท่านผู้ชมทางบ้านไปพร้อมๆกันเลยนะครับก็ขอ ฝากนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับทางช่องมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต้อยคนมีเซนส์พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ ขอให้โชคดีปังๆร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ